ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะมาสเตอร์นาย
สวัสดีครับครูวาวา สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้โห ห้องดนตรีที่นี่ใหญ่จังเลยนะคะ ว่าแต่มาสเตอร์นายกำลังฝึกซ้อมเครื่องดนตรีอะไรอยู่หรือคะ เสียงดังไพเราะน่าฟังมากค่ะ
ๆใช่แล้วครับ ผมกำลังฝึกซ้อมเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าอูคูเลเล่อยู่ครับ เสียงไพเราะมากเลยนะครับ
แต่เอ๊ะ เครื่องดนตรีในห้องนี้มีมากมายเลยนะคะ ทั้งเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีสากล จะว่าไปเสียงของเครื่องดนตรีเหล่านี้มีความแตกต่างหรือเหมือนกันไหมคะมาสเตอร์นาย
แตกต่างอยู่แล้วครับ เพราะเครื่องดนตรีถูกแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ตามวิธีการบรรเลงหรือชนิดของเครื่องดนตรี รวมไปถึงขนาดของเครื่องดนตรีก็มีผลต่อเสียง ทำให้เสียงนั้นแตกต่างกันด้วยนะครับ
ว้าว พอได้ฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ มาสเตอร์นายช่วยยกตัวอย่างเสียงของเครื่องดนตรีให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เพื่อเด็กๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ จะสามารถกลับไปฝึกแยกเสียงของเครื่องดนตรีประเภทต่างๆได้ค่ะ
ดีเลยครับ งั้นไปสนุกกับวิชาดนตรี เรื่องการกำเนิดเกิดเป็นเสียง ตอนเสียงของเครื่องดนตรีได้เลยครับ การกำเนิดเกิดเป็นเสียงของเครื่องดนตรีนั้น เริ่มมาจากคนเรานำเสียงที่เกิดจากธรรมชาติมาปรับปรุง จัดระบบและเรียบเรียงให้เสียงผสมกลมกลืนกัน จนเกิดเป็นความไพเราะ โดยเลียนเสียงของธรรมชาติด้วยวิธีการต่างๆครับ คือการดีด การสี การตี หรือการเป่าและนำหลักการนี้มาสร้างเป็นเครื่องดนตรีครับ โดยเครื่องดนตรีไทยเรานั้นมีลักษณะของเสียงและประเภทแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่สี่แบบครับ หนึ่ง เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องดีด ตัวอย่างเช่น จะเข้ วิธีการบรรเลงใช้การดีดลงไปที่สายของเครื่องดนตรี ลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ครับ สอง เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสี ตัวอย่างเช่น ซอด้วง วิธีการบรรเลงใช้คันชักสีลงไปที่สายของเครื่องดนตรี ลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ครับ สาม เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี ตัวอย่างเช่น ฆ้องวงใหญ่ วิธีการบรรเลงใช้ไม้ฆ้องตีลงไปที่ลูกฆ้อง ลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ครับ และ สี่ เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่า ตัวอย่างเช่น ขลุ่ยเพียงอ วิธีการบรรเลงใช้การเป่าลมลงไปยังรูเป่า ลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ครับ นอกจากนั้นในฝั่งของเครื่องดนตรีสากลก็มีการแบ่งประเภทที่แตกต่างกันกับเครื่องดนตรีไทยครับโดยเครื่องดนตรีสากลถูกแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทและมีเสียงที่ค่อนข้างแตกต่างจากเครื่องดนตรีไทยดังนี้ครับ หนึ่ง เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสาย String Instrument เช่น ไวโอลินหรือกีตาร์ซึ่งวิธีการบรรเลงสามารถใช้รูปแบบคันชักสีหรือใช้นิ้วมือดีดที่เครื่องดนตรีได้เลยครับลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ สอง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ Woodwind Instruments เช่น ฟลุตหรือแซกโซโฟน ซึ่งวิธีการบรรเลงใช้การเป่าลมผ่านท่อแบบการผิวลมหรือการเป่าลมผ่านลิ้นไม้เข้าเครื่องดนตรีลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ครับ สาม เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลมทองเหลือง Brass Instruments เช่น ทรัมเป็ตหรือทูบา ซึ่งวิธีการบรรเลงใช้การเป่าลมผ่านท่อโลหะความยาวของท่อโลหะต่างกันทำให้เสียงต่างกันครับลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ สี่ เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้ว Keyboard Instruments เช่น เปียโน หรือคีย์บอร์ดไฟฟ้า ซึ่งวิธีการบรรเลงใช้นิ้วมือกดที่ลิ่มนิ้วเพื่อเปลี่ยนระดับเสียง ลิ่มนิ้วสำหรับกดนั้นนิยมเรียกว่าคีย์ ลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ครับ และ ห้า เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบ Percussion Instruments เช่น แทมบูริน หรือกลองชุด ซึ่งวิธีการบรรเลงใช้การตี กระทบ การสั่น การเขย่า หรือการเคาะ ลักษณะของเสียงจะดังแบบนี้ครับ
โอ้เครื่องดนตรีในโลกใบนี้มีหลายชนิดและหลากหลายเสียงเลยนะคะมาสเตอร์นาย
ใช่แล้วครับครูวาครับพอจะทราบไหมครับว่าเสียงของเครื่องดนตรีนอกเหนือจากตัวอย่างที่ผมยกมาให้ฟังแล้วเนี่ยมีเสียงอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
อืมอ๋อคิดออกแล้วค่ะเสียงของระนาดเอกที่ดังเตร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 ง แล้วก็เสียงของกลองใหญ่ที่ดัง ตึงตึงตึงถูกต้องไหมคะมาสเตอร์นาย
ถูกต้องแล้วครับแล้วเด็กๆล่ะครับรู้จักเสียงของเครื่องดนตรีอะไรเพิ่มเติมบ้างงั้นเราไปลองเล่นเกมทายเสียงของเครื่องดนตรีกันครูวาครับช่วยอธิบายกติกาการเล่นเกมทายเสียงให้เด็กๆฟังหน่อยครับ
ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีเสียงของเครื่องดนตรีดังขึ้นมาให้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ พร้อมกับมีรูปภาพขึ้นมา สอง รูปภาพ โดยจะให้เวลาเด็กๆคิด ห้า วินาที แล้วเลือกรูปภาพให้ตรงกับเสียงที่ได้ยินนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปลองเล่นเกมทายเสียงของเครื่องดนตรีได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง เสียงของเครื่องดนตรีต่อไปนี้คือเสียงอะไร โอเคครับ ให้เวลาคิด ห้า วินาทีหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือหมายเลขสอง เสียงของฉิ่ง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทตีครับ
ข้อที่สอง เสียงของเครื่องดนตรีต่อไปนี้คือเสียงอะไร โอเคค่ะ ให้เวลาคิด ห้า วินาทีหมดเวลานะคะ เฉลยก็คือ หมายเลขหนึ่ง เสียงของกีตาร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย String Instrument ค่ะ
เด็กๆครับ สนุกไหมครับกับเกมทายเสียงของเครื่องดนตรีที่มาสเตอร์นายและครูวาวานำมาฝากในวันนี้ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะสามารถแยกแยะเสียงต่างๆรอบตัวได้แล้วนะครับ
ก่อนจากกันไป ครูวาวาฝากให้เด็กๆ ฝึกฟังเสียงต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดทักษะการฟังที่ดีขึ้น สำหรับวันนี้วิชาดนตรี เรื่องการกำเนิดเกิดเป็นเสียง ตอนเสียงของเครื่องดนตรี ครูวาวาและมาสเตอร์นายต้องขอตัวลาไปก่อน ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ